แล้วบ่ได้อยู่รถแน่ แน่นอน คือบ่บอกเราไปขึ้นรถนะ ว่า รถตู้น่ะนะนั่นนะ แวะปตท.
โอ้แบบสวยครับผม โอ้ยสวยครับ ว่ามันเห็นละโงก โอ้แบบสวยอีหลีเลย ย่างขึ้นได้บ่
เหมือนกันอาจารย์เห็นตอนผมเป็นบางจังคนนี้
เว้ย
งั้นรองเท้าผมให้ถอดตรงนี้ครับ ครับเพราะว่ากฎระเบียบคือรองเท้าเราไม่ได้ใส่ขึ้นไป ให้ถอดไว้ที่นี่เลยครับ
ถอดไปแบบนี้
ครับผม
เอารองเท้าถอดนี่ได้ไหม
ครับ
เพราะว่าว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อ
เอาถอดนะครับเด้อบรรยากาศถอดเกลือบัดเลยเฮ้ย หักปัญญา
ไม่มีบันไดครับเอาที่หน้าแบบนี้นะครับ
ถอดรองเท้าครับผม บรรยากาศครับ
ใช้ ญาติโยมโยมพ่อโยมแม่คนไหนที่เข้าห้องน้ำด้านนู้นเลยนะครับ นะครับห้องน้ำอยู่ด้านนู้น
เข้าห้องน้ำนะครับเด้อ โอ้ยเข้ามาสาโพดเนาะ
เท้าถอดไปข้างหน้านี่ก็ได้ครับ แล้วใครปวดท้องท้องหลังท้องเบาด้านนู้นนะครับผม
เป็นคนร่องเขาแล้วไม่ออกก่อน ไม่ออกบ้าง เป็นคนร่องเขาไม่ออก
อู้แบบสวย บรรยากาศครับอาจจะย่างเขาได้พี่น้อง อันช่องมึงหยังนี่จระเข้บ่หรือหยัง ช่องมึงหยัง จระเข้บ่หรือหยัง
เต็มนะจะเขียนอย่างเงี้ย
บ่แม่นอันมั้งน้ำใส่เพิ่นบ่จัก คิดว่า โอ้ที่วัดศาลา
เขานี่ค่ะ
กราบเรียนชาวคณะเดินทางเข้าเลยครับ เพิ่นเลี้ยงบ่ได้เลี้ยงดอกน้ำใส่พ่อจัก น้ำใส่เพิ่นหาว่าไปเนาะ บรรยากาศครับผม อาจสิสุขสนในจักหน่อยเด้อ โอ้มื้อนี้
อาจารย์นะลูกว่างามหลายขาวจากภาพว่ามันเห็นไปแต่
มือเห็ดปวกหน่อย <laughs> โอ้ยตั้งถ่ายกันท่านในเบิดตัวนี้โอ้ยพุ่น นึกว่าเบิดล่ะโอ้ ไม่ออกเพิ่นมาเอาบุญครับ เพิ่นสิเก็บเห็ดข้างทางอยู่จักหน่อยนี่ <laughs> เห็ดละโงกขาวเซิ้นเขาในศาลาเด้อค่ะน้อย <laughs> โอ้บรรยากาศครับดีแห้งครับ โอ้บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศดีโอ้ เดินทางมาไกลครับผม โอ้ย หมากันย่างสวนได้คือกันตอนนี้ <laughs> โอ้ย บรรยากาศครับอาจสิวุ่นวายนิดหน่อย มีแต่วัยรุ่นนะครับเด้อ รุ่น40ขึ้นนะ <laughs> บรรยากาศ40มันครับมาเอาบุญครับรุ่นนี้
ใส่ยาง กายกล้องมาลงเศร้านี่ล่ะ
โอ้ยูทูบเบอร์ครับยูทูบเบอร์โอ้ยูทูบเบอร์ กำลังสิเบิดครับคนเพราะว่าเพิ่นแวะเข้าห้องน้ำ
ห้ามอ่างห้ามออกขึ้นไปขึ้นไป
เข้าในศาลาเด้อ แม่นบ่โอ้เป็นหยังเอาหางก็ได้เอาหางก็ได้
เจ้าเห็นไฟแล้วว่า
บ่เห็นบ่เห็น เอ้ยข่อยมาจากรถทัวร์เด้อห่วยอิหยังล่ะ โอ้น้ำบาดาลบ่ ฮะ โอ้ยฝากคลิปคลิปหยังล่ะ <laughs> ถ่ายหลายอยู่ถ่ายหลายอยู่หลายมุมหลายช็อต จนเบื่อพุ่นละเนี่ยโอ้
ส่งได้หรอบันเด้อ
หืม
ส่งไปทั่วอาณาจักร
โอ้ยบ่ส่งน่ะลงเฟซลง YouTube ก็พอแล้วล่ะ
ที่ส่งไปใส่เนี่ยที่สาธารณะโลด
ส่งลง YouTube ก็ได้ดอก เพิ่นก็อยู่น้ำเล่นแล้วเนาะบัด
เอามุมเดียวกันเลยครับแล้วลงเศร้า
โอ้ยมาเอามุมเดียวกันหลาย
สิว่าขอยไปเอาอีกเขาอยากเขาทายมาน้ำกันมันมุมเดียวกันซื้อ
เอ้ยแม่นบ่ครับว่าข่อยคือมืดแท้วะเฮ้ย ว่าข่อยมืดๆเด้
เจ้าว่าแต่ขอยไปเอาดูดคลิป
เอ้ยเอกสารในคลิปลงรถทัวร์ข่อยเซ็ตข่อยเนี่ยเดี๋ยวข่อยมันหามุมบ่ทันได้เดี๋ยว
มุมเดียวกันยืนน้ำกันจังซี่ล่ะ เอานี่นะครับประกอบพิธีนี่ก่อนครับ
จังไปถ่ายรูปที่หลังครับ ทำบุญซะก่อน เอาบุญซะก่อนอิ่มน้ำอิ่มเนื้อ
เออแม่
เอาคือนั่นยางมาเบิดแถวนอบัด
ขึ้นผู้เหรอไป
เพิ่นยางไว้ใส่แต่ทั้งพุ่น
พุทธบาทอยู่พุ่น
โอ้เพิ่นหาแต่หม่องเที่ยวได้ช่วงนี้ <laughs> บรรยากาศครับ โอ้ลูกกูไม่ยังล่ะ โอ้ยสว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 ย เพิ่นถวายแล้วแล้วครับเพิ่นหันข้าแต่ไปถ่ายคลิปข้างนอก ข้าไปถ่ายคลิปข้างนอกมา ถวายเรียบร้อย บ่ได้ภาพเลยปานใดครับ เดี๋ยวจะพากันไปเลาะชมบรรยากาศครับเพิ่นมาถ่ายรูปเทิงเขา โอ้เอาซ้ำนี่บ่หรือเอิ้นกันเมื่อล่ะ บ่ไปต่ออย่าไปต่อเด้มันไกลมันให้เวลา30ย่างไปฮอดพุ่นเทื่อสิมาอีกเบิดอีก40บ่40นาทีแล้วเด้
บ่ไปดอกบ่ไปดอก
บ่ไปอย่าไปเถาะ
จะไปมาแล้วแม่นบ่
บ่
ว่าเจ้าคือฮู้แท้แม่นหยังวัดเพิ่นบ่
<laughs> ลงไปบ่ลงไปทางบ้านโยมมาซื้อหมู่บ้าน บรรยากาศ
เจ้าคือบ่พาหมู่ข่อยมาทางนี้ซั่น
ทางไหน
ทาง
หมอมันขึ้นบ่ได้
โอ้มันขึ้นบ่ได้เป็นภู
แม่น ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เออถ่ายคลิป เออไลฟ์สด
<laughs>
เออไลฟ์สดให้คนเบิ่งเนาะ
ถ่ายคลิปมื้อนี้มาเอาบุญครับบุญหยังบุญยางครับผม <laughs> มาเอาบุญเด้อมื้อนี้
ย่างบาด
ถ่ายคลิปจังหวะ <laughs> โอ้ปีละเทื่อบ่อีหยังของเจ้า
เออ
เอาซ้ำนี่บ่ <laughs> โอ้ย <laughs> อย่าเด้อย่าเด้เขาไปลงคลิปเด้เขาไปลง YouTube เด้ บรรยากาศ กดให้เวลา30นาทีก็พากันชมเชย พญานาคเนี่ยจังหน่อยครับผมภูเขาบนภูเขา มาเลาะ ชมบรรยากาศป๊าดถ่ายรูปมันถ่ายคือถ่ายไกลแถวนั้นครับผมเนาะ <laughs> สวยสวยเบิ่งครับเพิ่นถ่ายรูปครับเพิ่นมาเอาคลิป เอารูปภาพแม่นบ่ผิด <laughs> อ้อ สวยครับสวย <laughs> สวย
เดินไปไหน
แต่เราสิไปเถอะ <laughs> อิหยังล่ะถ่ายรูปบ่ โอ้กำลังสิถ่ายคลิป เออ
นี่ยังไผได้ตอนไปอันจันทบุรีมันฝนมันบ่เป็นตามันแสง คืบเนาะก็ดีได้ล่ะ
จักหน่อยเพิ่นสิพาไปขึ้นเขาเบิ่งทุเรียนเด้อบัด
ขึ้นเขาทุเรียน
แม่น ผู้ใดสายทุเรียนน่ะได้เบิ่งเต็มๆตาแล้ว <laughs> ซื้ออยู่ดอก แต่บ่ฮู้เด้ได้ยินเพิ่นว่าเด้ล่ะ <laughs> ได้ยินเพิ่นว่า แม่นๆได้ยินเพิ่นว่า ผู้อยู่เจ้าถิ่นเพิ่นว่าเด้ล่ะวัดเจ้าคุณว่าเป็นสวนทุเรียนเทิงภูเขาหยังล่ะบ่ฮู้นำเพิ่น โอ้นี่ก็ลมแรงเลยครับนี่โอ้บรรยากาศดีแรง ไปเฮาเมื่อเดี๋ยวเวลาเด้ครับผมลมแรงๆสิอันตรายครับผมเดี๋ยวฝนสิลงครับ เฮ้ยเดินกลับครับบัดนี้ ย่างกลับทางไหนมา เพิ่นพากันถ่ายชื่นใจแล้วล่ะโอ้ ตำกันละบัด <laughs> โอ้ <laughs> ถ้าผุนย่างไปไสน้อทางผุนน้อ ไปเฮาไป หยังน้อยเนาะ <laughs> บรรยากาศครับผม เพิ่นพากันถ่ายรูป
กล้องเจ้ามัน
โอ้ยยังบ่เห็น โอ้สวยงามครับสวยงาม โอ้พระเจ้าห้าพระองค์ <laughs> ชมบรรยากาศครับ <laughs> โอ้ รอยพระพุทธบาทเพิ่นว่า อาจจะเป็นนิ้วโป้ส่วนนิ้วโป้บ่จักบ่ฮู้นำเพิ่นครับ อยู่กันด้านในครับ มันสิล้อมรอบกำแพงอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เพิ่นเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำแก้วหยังละบ่ฮู้นำเพิ่น เฮาก็สิย่างออกครับ โอ้ ด้านนอกครับจะเป็นพระพุทธรูปล้อมรอบครับ ด้านนี้จะเป็น พระนอนครับผมพระพุทธเจ้าเพิ่นนอน อิหยังล่ะบัดก็ไปวงกลมจังซั่นเนาะบัดนี้เนาะ โอ้คัน หมอพินเอาลำเพิ่นอยู่บ่เอา05ไป
727
<laughs> โอ้ยเอา05ซะ วันที่เท่าใดก็ วันที่1กรกฎาคมไป อีกบ่กี่มื้อครับมื้อนี้วันที่เท่าใด28มิถุนายน2568นี่ตัวดีบ่
เสียผู้เห็นก็เนาะบ่เห็นเฮาบ่ตาบ่ดี
โอ้ยเฮาบ่เห็นดอก เพิ่นให้57ก็เอาเถอะ บรรยากาศด้านนอกครับ
เลิกอยู่ย้อน
อิหยังล่ะไม่มาเจ้ามาแล้วบ่นี่
ยัง
บ่
ญาติกันอยู่นั่น
ไปเบิ่งแน่นั่น <laughs> โอ้ ด้านนอกนี่อาจสิเป็นแบบเห็ดปวกเพิ่นย่างได้ในช่วงนี้ <laughs> ขาวจนปูนอยู่ <laughs> โอ้ฝนเริ่มรินแล้วนะพี่น้อง
เอาคือว่าไปถ่ายตลาด
ไผล่ะไปถ่า
เพิ่นบอกไหมพูดนั่นแหละ
ของพ่อบ่
บ่
บ่ฮู้แล้วเพิ่นไปทางพุ่นล่ะ ส่วนขาน้อยสิไปหาเข้าห้องน้ำเด้บาด โอ้ อิหยังวะ คือว่าดีฐานะคุณยายนำนี่นะ วันนี้มาเอาบุญครับออกกำลังกายขา
ต้นได้ออกกำลังกาย
เอ อ
มาอาทิตย์ละเทื่อนึง
พุ่นละเด้อยาไปก่อนพุ่นเด้อครับ โอ้ยฮอดแล้วเนาะบัดที่โรงพยาบาลใกล้ๆยังไปได้ <laughs> ย่างเอานี่ล่ะ มันไกลบ่ โอ้ บรรยากาศครับอาจสิเว้าหยอกไม่ออกปะเนี่ยจักหน่อย จูงแขนกันแล้วเด้อบาดเลยเด้อจูงแขนกันลงแล้วเด้อบาดเลย โอ้ยบรรยากาศ
ไปเอง
ระวังเด้อระวังเด้ออย่างเร็วหลาย
บ่ได้ย่างได้นี่
ซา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  เออ บ่ไปหยังได้ย่างสุคนอยู่แล้ว <laughs> บรรยากาศครับบรรยากาศโอ้เพิ่นไปเอาบุญครับแต่ว่าย่าง
ค่ะที่ได้มาทำบุญ
โอ้ดีใจเขาก็ดีใจที่ได้มาที่แรกว่าสิบ่ได้มาเด้อนี่
ว่าสิสละสิทธิ์อยู่
<laughs> สละสิทธิ์จังได๋เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ออกกำลังกายขาบ่เป็นหยังดอก ปีละเทื่อ
ว่าสิดมยาดมเสียงไว้สักวัน
<laughs> เอาคือบ่ดมรอดบ่เป็นหยัง โอ้บ่เป็นหยัง <laughs>
เพราะว่านี่สูบอยู่หม่องนี้
โอ้ยเกือบตกเกือบตก โอ้บรรยากาศดีแฮงครับมื้อนี้ พู้นแหล้ว พู้นละย่างไปแล้วพู้นทางขึ้นน่ะ ก็ขึ้นคือเก่าล่ะวะ <laughs> หรือว่าสิแล่นลงไปจอดนำข้างทาง
ไปไสล่ะบัดนี้
จักแล้วเพิ่นพาไปไสก็ไปพู้นแหล้ว
ไปเรื่อย
ทุเรียนอยู่ไสบุนี่เพิ่นว่าอยู่ทางไหนเนี่ย
ใกล้ๆเด้อ ผู้ใดบ่มีบุญบ่เห็นเด้อ
เอาไปถ่ายกับพระธาตุเด้อ
บ่มีบุญบ่เห็นแล้ว อาจารย์เคยมาบ่นี่จังมาพามา
บ่เคยมา แต่หลวงพ่อน่าจะเคยมา <laughs> พระธาตุชัยภูมิ <laughs> โอ้บรรยากาศขยันขันแข็ง ของแท้ของแท้ครับวันนี้มาเอาบุญ โอ้คือถ่ายก่อนแล้วเนาะพุ่นเนาะ มื่นแล้วเนาะต้องย่างช้าๆค่อยๆไปค่อยๆมา โอ้ยยังเหลืออีก3เสือ <laughs> ยังเหลืออีก7ขั้น6ขั้น บรรยากาศ โอ้อากาศเย็นสบายโอ้ยวันนี้ใครอยู่ฝนบ่ห้ำลมเย็นเฉยๆนี่นะก็เพิ่นนำพรมน้ำมนต์ให้ <laughs> ลิ้นนิดเดียว โอ้ยเบรกบ่ดี เบรกบ่ดีเพิ่นว่า ไปเนี่ยบ่ได้ห่วงบัดยามขึ้นนั่นดอก <laughs> เอ้าเขาคือบ่ลงไปคือเขาวะ โอ้ยเขาจอดมาถึงทางแล้วนี่ <laughs> หลบรถเด้อหลบรถเด้อ เอาคือเขาไปไหนวะอุ้ยตาย <laughs> โอ้ยขั้นน่ะคือไปสันวะ <laughs> จังไดน้อนี่คือได้ย่างน้อนี่ทางนี้ <laughs> บางขั้นเพิ่นก็ไปทางพุ่นเดี๋ยวตอนขึ้นบ่ได้ย่างดอกคือมันมีหม้องจอดรถอยู่พุ่นอยู่ เอาคือเป็นจังซี่ล่ะ <laughs> ถ้าพุ่นเพิ่นขี่รถทัวร์เด้ทางนี้ได้ย่างเนาะ <laughs> โอ้ แต่ว่าต้องใส่แห้งหลาย โอ้ใส่แห้งหลายอีหลี โอ้ บรรยากาศครับอันนี้ฝนลิ้นแน่จังหน่อยโอ้น้องสาวเพิ่นคืองามแต่เนาะ เลี้ยงปลาบ่เนาะนี่เลี้ยงหยังน้อยเนาะ โอ้คือดีเถอะวะ โอ้เก็บน้ำไว้ดีเด้แนวนี้ โอ้ยังขึ้นมาอยู่บ่ลบรถเก๋งนะรถเก๋งรถเก๋ง ลบรถเด้อลบรถเด้อ โอ้สาเพิ่นนี่เบิดปีก็น้ำบ่บกเพิ่นว่า เขาปูผ้า ผ้าอีหยังวะเนี่ย หนาบ่ โอ้ผ้าแบบหนาว่ะ ลบรถเด้อลบรถเด้อ ฮะ เอ้า รถไปใส่แล้วรถทัวร์ ฮะ สายบุญ120 สายบุญ120แม่นภาษาไทย ภาษาไทย
นี่เขามองประจำ
120มันเทียบกับลงเพจวัด <laughs> บรรยากาศครับ หลักๆแม่นหลักๆลง YouTube <laughs> บรรยากาศครับ
อยู่อันเขามาขายอยู่อันเอียงเกาะอัน
พระธาตุชัยภูมินี่บ่ สวยอยู่บ่ ว่าคือเขาขึ้นได้ปั้นบ่ดีนี่ โอ้บ่ไปดอกไก่ บ่ขึ้นไปแล้วข้างบน
เอาขึ้นบ่ได้บ่
ได้ ข่อยเมื่อยข่อยบ่ไป
โอ้ยเวลาท่าเจ้าเฮ็ดแบบนี้แหม เห็นบ่ นี่เห็นบ่มันมืดมันได้
มันกำลังก่อสร้าง
ปึ๊บมันนี่ล่ะนี่มันไม่เคย
อาจจะองค์ข้างในครับ ใจกลางมันอยู่ข้างใน น่าจะไม่ได้ขึ้นเอ้าถ่ายรูปกัน บรรยากาศครับผม ว่าสิบ่ขึ้นก็อยากขึ้นอยู่ จักจังใด
ถ้าเราไม่มาเนี่ยเราก็จะเสียโอกาส เสียโอกาสที่เราอยู่ใกล้ แต่เราไม่ได้มีโอกาสมาร่วมสนับสนุนมาร่วมดูแลเพราะฉะนั้นดูญาติโยมที่อยู่ไกลอยู่ภาคไกลเดินทางมาหลายร้อยกิโลก็ยัง รู้จักพระธาตุชัยภูมิผ่านช่องทาง ได้ยินว่า หลายท่านบอกว่าได้เห็นจากเฟซบุ๊กของทางเว็บเพจของการท่องเที่ยวต่างๆของชัยภูมิก็ดีหรือญาติโยมที่เคยมาแล้วกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งบัดนี้ชื่อเสียงเรียงนามของพระธาตุชัยภูมิ
ก็พญานาคก็ได้
ถ้าพูดไม่อย่างวะอาจจะเป็นสวนรอไปซื้อ
มาแม่ มาแม่ มาถ่ายรูปพญานาค ยืนที่นี่
ยืนที่ให้
ถือไปยืน นั่นมาเนาะ นั่นไปยืนที่นั่น
ขึ้นบันไดครับ เดินมาแล้วต้องขึ้นครับ เอาทางช้าง โอ้ ไฟเท่าไหร่ <coughs> 600 วัตต์ ด้านล่างกำลังก่อสร้าง เข้าไปก็ได้บ่ โอ้ ด้านพุ้นสวยครับ ด้านใน โอ้ย แต่งสวยเลย สาริกธาตุปะ แต่งสวย ด้านข้างน่าจะเป็นภาพ เมื่อยากแล้วครับ ขออนุญาตลง
จะมีความสุข มีรอยยิ้ม หรือมีส่วนร่วมกับทางวัดและ ดีใจด้วย ได้วัตถุมงคลไป ได้สมมาด้วยก็ได้อะไรต่างๆ ที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ย นับได้ว่าเรามาถึงพระธาตุชัยภูมิ ทั้งกายก็ถึงใจก็ถึงพระธาตุชัยภูมิ นี่แหละ และที่สำคัญใจเรื่องสำคัญด้วยนะโยมนะ เวลาที่เราเห็นการแสดงออกทางกาย วาจา ความคิด รวมถึงการกระทำต่างๆ เนี่ย มันเป็นสิ่งที่แสดงออกมา แสดงออกมา ให้มันออกมา
อู้ แบบเย็นข้างใน เป็นสวน